สวัสดีครับผมก็มาเจอกันที่เกมนี้เลย Chilli Heat นะครับผม อากาศร้อนๆแบบนี้ต้องจัดเกมนี้สักหน่อยนะครับ มีมาที่ แปดสิบ เค นะครับคุณดู มารับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นแล้วกันนะครับ เกมนี้อ่า เฮ้ย นั่นใช่นายหรือเปล่าวะ เควิน นี่ ตัวที่ลั่นที่สุดนี่ไง ใช่เลยครับ ตัวนี้ลั่นที่สุดนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบว่าลองจากตัวนี้นะครับ แล้วก็ไล่ลงมา จะเป็นซอสนะครับ ซอสพริก Y อันนี้คือ scatter สัญลักษณ์ Y นี่คือ Y หรือว่า scatter วะเนี่ย และจะใช้แทนได้ทุกสัญสัญลักษณ์ยกเว้น scatter อ๋อ อันนี้คือ Y ครับ แล้วอันนี้คืออะไร scatter เหรอ นี่ไงมันจะมีถุง money เนี่ย ยี่สิบห้าลาย ไปเริ่มเลยแล้วกันนะครับ เกมนี้กดเองนะครับ ไม่มีให้ซื้อโบนัสนะ จัดไปครับ มาหรือเปล่า ก็คือถ้าได้ถุง money ต้องได้หกถุงขึ้นไปนะ มันถึงจะ respin ให้นะ เฮ้ย ผมว่ามันเยอะไป อ่ะ สองร้อยห้าสิบก่อนเลยแล้วกัน เฮ้ย แต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ ตกใจตรงที่ว่ามันมาเยอะแบบนี้ไง แต่ถ้าเต็มแผงก็น่าจะลั่นได้อยู่ครับ แต่สัญลักษณ์นี้ไม่รู้ว่าแถวหนึ่งกับแถวที่ห้ามันจะมาให้หรือเปล่า เฮ้ย มาอยู่ครับ แสดงว่าแถวเต็มแผงได้อยู่ครับ มันมาแค่แป๊บเดียวเองนะ เมื่อกี้สี่ร้อยเฮ้ย เมื่อกี้สองร้อยห้าสิบรอบนี้สี่ร้อยห้าสิบ มาต้องเปิดเทอร์โบช่วยละ มันจะได้เพิ่ม boost หน่อย เอามาแค่เมื่อกี้เองเหรอ รอบนี้ทำไมไม่มาล่ะเพื่อน ไม่มาว่ะ เฮ้ย แม็กสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบเลย อ่ะ ลองไหลดูสิ ลักไก่ครับ ได้เวลาลักไก่แล้วเว้ย ขอแบบ ข้างนอกละกัน โห ได้หรือเปล่าเนี่ย ยังครับยัง ไป ค่อยๆไป ใจเย็นๆ อันนี้คือแบบลักไก่นะครับ วิชาแพะครับ ถ้าไม่มาก็เละครับ แค่นั้นแหละ เฮ้ยขอเหอะจริง ได้หรือเปล่าเพื่อน โอ้โหทำไม ทำไมกันเนี่ย หืมถุงดูดิ ยี่สิบสองเค เลย นี่ไงนี่ไง อ่ะบลึมไปดิครับ เท่าไหร่ big win โอเค แปดสิบสอง เค ครับกลับมาได้อยู่นะ ไปแล้วก็รุยกันต่อ ถุง ถุงไม่มาเลย เฮ้ยห้าแถวเหมือน มันต้องมาพร้อมกับสัญลักษณ์นี้หรือเปล่าพระอาทิตย์อ่ะ ใช่ไหม ได้ไหมเนี่ย ขอเป็นถุง ก็ยังไม่มานะ เฮ้ยสามตัวต้องเข้าแล้วเพื่อนเออเรียบร้อยดีครับคุณผู้ชม โอ้ยเอาว่ะเพื่อน แม็กเบดครับลักไก่ ไปจะได้เท่าไหร่แค่นั้นแหละ โอ้โห ลักไก่ก็มาว่ะ ให้ตายเถอะเควิน ไปเลย ขอแบบลั่นๆแล้วกันนะรอบนี้อ่ะ เอาสิเพื่อนเอาสิบลืมดีครับบลืมเลย จัดไป โหเอาแล้วเว้ย มันต้องแบบนี้สิเพื่อนเอาอีกเอาอีก ขอแบบลั่นๆนะ จัดให้หน่อยได้ปะ ได้หรือเปล่าพวก ได้ไหมเนี่ยได้อยู่ครับห้าแถว ทำไมมันไม่แตกให้เลยวะ โอ้โหโคตรตึงอยู่นะเนี่ย โอ้โหไม่คุ้มเลย แม็กเบ็ดเลยอ่ะ แต่ได้มาแค่นี้เอง โอ้โหคุณผู้ชม เรียบร้อยดีครับเฮ้ยแต่ก็ได้เพิ่มนะ แต่ก็ มันให้น้อยมากเลยนะเนี่ย มีมา เก้าสิบ เค ครับตอนนี้ก็ประมาณ สามสิบเจ็ด เค ครับคุณผู้ชมกำไรหรือว่าจะพอแค่นี้ดีครับเนี่ยไม่อยากโลภด้วยดิ โอ้โหผมคิดว่ามันน่าจะได้เยอะกว่านี้นะความเป็นจริงแล้วอ่ะอันนี้มันตั้ง เนี่ย สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบอ่ะเมื่อกี้ เข้าโบนัสอ่ะแต่ได้มาแค่นี้เอง โอ้น้อยเกิน โอเคแต่ก็ยังดีครับที่ยังกำไรได้นะครับคุณผู้ชมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ Chilli Heat นะครับก็ไม่ไปต่อแล้วนะครับ